สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตเลี่ยนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการตัดทรงคอมม่ากันนะครับ คอมม่าหรือว่าทรงเสยแสกสไตล์เกาหลีนะครับ ฐานทรงนะครับก็จะเหมือนทรง two block ปกติเพียงแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะยาวกว่า เพราะว่าจะต้องเสยนะครับ เราจะต้องทดระยะความยาวด้านบนด้วยเวลาโคนผมตั้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำการแบ่งผมกันก่อนนะครับ โดยการแบ่งผมก็จะแบ่งรอบศีรษะเหมือนเราตัดทรง two block ปกติเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการแบ่งผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์สามนะครับ มาทำการไถขึ้นทรง โดยการไถขึ้นทรงเราจะไถขึ้นเป็นลักษณะแนวตรงนะครับ ส่วนการตัดทรงคอมม่าเนี่ย พื้นทรงหรือว่าฐานทรงด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ตัดขาวมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฐานทรงด้านล่างขาวจนเกินไปเนี่ย ก็จะตัดกับแนวผมด้านบนที่เราจะต้องอ่าซอยค่อนข้างยาวนะครับ ก็คือเหลือไว้ค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นเวลาผมด้านบนลงมาคลุม หรือว่าลงมาปิดด้านข้างไว้เนี่ย ก็จะดูไม่ค่อย balance กันนะครับ หลังจากที่เราทำการไถขึ้นทรงกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์สามเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้หวีใหญ่มาทำการเก็บขอบบริเวณด้านข้างนะครับ โดยเวลาเก็บขอบเนี่ยส่วนผมที่ดีดหรือว่าชี้เนี่ยผมจะใช้การคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ แล้วก็เหลาเก็บส่วนที่ดีดออกมานะครับ หรือว่าตรงจุดที่เป็นเหลี่ยมนะครับ เราจะใช้วิธีการคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนแล้วค่อยๆลากลงช้าๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเก็บขอบบริเวณด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเก็บแนวตีนผมด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันนะครับ ก็คือเราใส่ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งแล้วเราทำการปรับคันโยกด้านข้างนะครับ สไลด์ดันลงไปให้สุดเลยเพื่อให้ฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยกินผมน้อยลงนะครับ ก็จะใช้เบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเนี่ยเก็บบริเวณตีนผมด้านล่างแล้วเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมด้านบนนะครับ โดยการไถเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเนี่ยเกณฑ์เนี่ยจะอยู่แค่ตีนผมนะครับ อย่าไถขึ้นสูงจนเกินไป บางคนไถแนบขึ้นไปสูงเลยเนี่ยก็จะเกิดเป็นรอยขาวแล้วไปทิ้งเป็นขอบไว้บริเวณตรงกลางนะครับ อย่างนั้นจะทำให้เราต้องมาเก็บงานซ้ำและก็ทำงานลำบากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไถเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเนี่ยเก็บแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราไถเชื่อมฟันรองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะมาใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบตัวเล็กนะครับ กันขอบบริเวณด้านข้างนะครับ โดยการกันขอบนะครับ ผมก็จะกันแค่ด้านข้างสองฝั่งก็คือจอนกับช่วงหลังใบหู ส่วนหน้าผากกับท้ายทอยเนี่ยผมจะปล่อยไว้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะกันท้ายทอยกันได้ไหมกันได้นะครับ ดูตามความเหมาะสมหน้างานนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น comma หรือว่า two block เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยกันนะครับ ผมก็จะปล่อยให้เป็นเงาธรรมชาติไป ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนเวลากันขอบนะครับ ผมก็จะใช้หวีเล็กเนี่ยเก็บงานไปด้วยในตัวนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำงานด้านล่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาถึงการซอยผมด้านบนนะครับ โดยการซอยผมด้านบนเนี่ยเราจะซอยสร้างกรอบทรงก่อนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ เราจะเริ่มจากด้านหลังแล้วค่อยไปสร้างกรอบทรงด้านข้างนะครับ กรอบทรงจะต้องล้นฐานทรงลงมานิดนึง แต่อย่าให้ล้นลงมาเยอะเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังจะดูต่ำแล้วไม่สวยนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างเนี่ยเราก็จะซอยให้ผมเทลงมาด้านหน้านะครับ อย่างสั้นสั้นสุดเลยก็คือถ้าเป็น comma เนี่ยจะอยู่ประมาณหางตานะครับ หางตา แต่ถ้าเป็น two block เนี่ยก็จะอยู่บริเวณหางคิ้วนะครับ เกณฑ์ด้านหน้าที่ความยาวที่เหมาะสมนะครับ ถ้าเป็น two block อยู่หางคิ้ว comma อยู่หางตา ทำไม comma ถึงต้องไว้ยาวถึงหางตาแล้วจะไม่ทิ่มตาลูกค้าเหรอ ไม่ทิ่มนะครับ คำตอบก็คือไม่ทิ่ม เพราะว่าเวลาที่เราเสยหรือว่าลูกค้าเสยแสกเนี่ย ความยาวของเส้นผมจะโดนทดลงไปอีก โดยไปชดเชยความยาวตรงบริเวณโคนผมที่ถูกเสยให้ตั้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอโคนผมตั้งขึ้น ความยาวด้านส่วนปลายเนี่ย ก็จะถูกยกขึ้นมาอีกก็จะพอดีนะครับ แต่ถ้าเป็น two block ซึ่ง two block เนี่ยไม่ต้องเสยนะครับ ถ้าเราซอยยาวถึงหางตาเนี่ยก็จะปิดตาลูกค้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างหรือว่าความยาวที่แตกต่างกันระหว่าง two block กับ comma นะครับ หลังจากที่เราซอยสร้างกรอบทรงเสร็จทั้งสองฝั่ง นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาซอยไล่ layer โดยการซอยไล่ layer เราก็จะแบ่งเป็น สาม แถวนะครับ โดยเริ่มจากแถวด้านข้าง ตรงกลาง แล้วก็ไปจบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยแถวด้านข้างเนี่ยเราจะเฉียง สี่สิบห้า องศา โดยยกเอากรอบทรงที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้มาเป็น guideline นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะยก เก้าสิบ องศานะครับ โดยยกเอาช่อผมที่เราเพิ่งซอยแถวแรกไปติดขึ้นมาเป็น guideline นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเหมือนกันกับแถวแรกนะครับ หลังจากที่เราซอยผมบริเวณด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาซอยผมบริเวณตรงช่วงด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะยกตั้ง เก้าสิบ องศานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปแล้วเอาด้านล่างเป็น guideline นะครับ แนวผมความยาวด้านล่างจะไม่ถูกตัดออก จะไม่ถูกตัดออกเพียงแต่ว่าหลังจากซอยเสร็จผมจะมีการไล่ layer ลงมานะครับ หลังจากที่เราซอยจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ไดร์มาเป่าผมเพื่อเช็คแนวผมลูกค้านะครับ ก็คือเราจะเป่าผมด้านบนให้แห้งเลยนะครับ ก็คือผมเนี่ยคือเราจะเซตสไตล์ comma นะครับ ก็คือทรงเสยแสก เพราะฉะนั้นเวลาไดร์ก็ต้องไดร์เสยตั้งแต่ทีแรก เพราะว่าถ้าเกิดผมลูกค้าแห้งไปแล้วเราไปไดร์ไดร์ผิดทาง หรือว่าใช้ไดร์เป่าไปคนละทิศคนละทางกับทรงที่เราต้องการจะเซตเนี่ยเวลาผมแห้งผมก็จะเซตตัวหรือว่าอยู่ตัวทำให้เราเซตลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไดร์เสย ไปข้างหลังนะครับ ตามตำแหน่งหรือว่าตามทรงที่เราต้องการจะเซตนะครับ อ่าหลังจากผมลูกค้าแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรนะครับกรรไกรตัดนะมาสไลด์ปลายผมออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าเนี่ยอ่าเส้นค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็บางอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ซอยออกเยอะเกินไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการไดร์เซตผมนะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ย comma เป็นทรงที่เซตง่ายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไปเซตเองหรือว่าช่างเซตก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราซอยให้ผมเนี่ยอ่าได้ระดับแล้วก็มี layer ที่ชัดเจนนะครับ แค่เราใช้ไดร์เป่าเสยไปด้านหลังนะครับ ให้โคนผมเนี่ยตั้งขึ้นนะครับ ผมก็จะตกลงมามีการไล่ระดับมี layer ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราจะใช้ไดร์เป่าแล้วก็ใช้แป้งยกโคนช่วยแค่นั้นเอง คือผมเนี่ยมี layer ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ เราแค่ใช้ไดร์เป่าให้โคนผมยกขึ้น แล้วก็ใช้แป้งยกโคนช่วยนิดหน่อยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตเลี่ยนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ